เคยเห็นคนเก่งที่ไม่ก้าวหน้าไหมคะ เพราะว่าเก่งอย่างเดียวแต่เพื่อนเนี่ยเกลียดกันทั้งบริษัทเลย อยากเด่นแต่ไม่ให้เพื่อนเกลียดจะทำยังไง ติดตามได้ใน episode นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ one percent solution Podcast นะคะ ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจมาแปลงเป็นอาหารแบบไทยๆที่ย่อยง่ายให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้เป็น episode ที่ แปด นะคะ เด่นยังไงไม่ให้เพื่อนเกลียดตอนที่สองค่ะ Mindset แล้ว How to ในวันนี้นะคะ มาจากหนังสือทำงานแทบตาย ทำไมไม่โต ของคุณบีอภิชาติ เอช อาร์ Next Gen นะคะ ใน episode ที่แล้วค่ะ เราคุยกันไปแล้วว่า how to เด่น คือถ้าอยากจะเริ่มโดดเด่นจะร่องจะต้องเริ่มคิดยังไง เรื่องไหนก่อนดีและทำยังไงบ้าง มาใน episode นี้ค่ะ จะเล่าให้ฟังว่า สมมติเราเด่นแล้วนะ ทำยังไงถึงจะลดความหมั่นไส้และทำให้เกิดการยอมรับจากเพื่อนๆและนายยอมรับได้มากที่สุด มีสามวิธีค่ะ ที่คุณบีเนี่ยได้เขียนแชร์ไว้ในหนังสือนะคะ มาเริ่มจากวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีแรกคือเราจะต้องรู้จักฟังคนอื่นพูดบ้าง ไม่ใช่พูดอยู่คนเดียว เพราะถึงวิธีการของเราเนี่ยจะถูกต้อง แต่เพื่อนอาจจะมีวิธีการที่ถูกต้องมากกว่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ แชร์กันแชร์ไอเดีย ยอมรับคนอื่นด้วย ความคิดเห็นคนอื่นนะ มีคนเคยบอกไหมคะว่าการที่เราเนี่ยฟังใครสักคนหนึ่งมันอย่างตั้งใจนะ มันเป็นการบอกว่าเรา respect หรือเราให้ความเคารพเขานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เริ่มจากให้ความเคารพในเรื่องง่ายๆค่ะ ก็คือการฟังนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นนะว่าเราต้องแบบถ้าเรื่องนี้ฉันเก่งฉันเด่น ฉันต้องนำเสนอทุกครั้ง ให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนนำเสนอบ้างก็ได้นะคะ มาวิธีที่สองค่ะ อย่ากักความรู้ไว้เฉพาะแสดงกับนาย หรือหักหน้าเพื่อนต่อหน้านาย ถ้าเพื่อนอยากให้ช่วยเหลือ อยากให้สอนเนี่ย เราก็ควรจะมีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ พี่คิดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ทีนี้พอเราทำสองวิธีนี้ได้ดีพอเนี่ย มันจะเกิดวิธีที่สามขึ้นเองค่ะ คือการบอกปากต่อปาก เรื่องของความเด่นความเจ๋งเนี่ย ถ้าเราพูดเองเนี่ย มันจะเหมือนกับเป็นการยอตัวเองใช่ไหมคะ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าคนที่บอกว่าเราเจ๋งเนี่ย คือเพื่อนเราหรือคนรอบตัวเราเนี่ย ที่ต่างไปพูดให้นายฟังเองนะ พี่อ่ะมีเรื่องเล่าค่ะ ก็คือ ถ้านึกถึงเรื่องความเด่นความเจ๋งด้านการแต่งกลอนเนี่ย คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่านสุนทรภู่ใช่ไหมคะ ทุกคนนะรู้ว่าท่านเก่งมากๆเลย แต่พอจะมีใครทราบไหมคะว่าเพราะอะไรนะในบั้นปลายชีวิตของสุนทรภู่เนี่ย รัชกาลที่สามเนี่ย ขึ้นแผ่นดินปุ๊บเนี่ยทำไมสุนทรภู่ถึงต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วก็ติดคุกด้วยทั้งๆที่ตอนที่รัชกาลที่สองเนี่ยโอ้ชีวิตรุ่งเรืองมากอืม สุนทรภู่ค่ะตกต่ำในสมัยรัชกาลที่สามและเฟื่องฟูมากในสมัยรัชกาลที่สองเพราะในสมัยที่รัชกาลที่สองยังเป็นคิงอ่ะรอสามเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังเป็นแค่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ค่ะ รอสามรู้ดีนะว่าพ่อหรือว่ารอสองเนี่ยชอบกลอนมากก็เลยแต่งกลอนไปถวายอ่ะแต่ก่อนที่จะแต่งกลอนไปถวายเนี่ยรอสามก็รู้อีกค่ะว่าสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนโปรดก็เลยมาถามก่อนว่าเออคือมาซ้อมมาล็อบบี้นั่นแหละว่าเฮ้ยช่วยดูให้หน่อยสิว่ากลอนเนี้ยมันดูดีหรือยังหรือมีอะไรที่เราจะปรับปรุงได้บ้างไหมอ่าซึ่งจริงๆคือรอบคอบมากนะรอสามที่ทำแบบนี้ สุนทรภู่ตอนนั้นเนี่ยก็บอกกับรอสามว่าอืมอันเนี้ยดีที่สุดละไม่สามารถปรับแต่งได้อีกแล้ว เอาละค่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะพอมาอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งใช่ไหมอ่ารอสามเนี่ยก็อ่านกลอนก็คือสมัยนั้นอ่ะก็ยังอ่านกลอนนะให้รอสองฟังนะคะพอรอสองมาถามความเห็นสุนทรภู่ว่าเฮ้ยท่านคิดว่ากลอนเนี้ยเป็นยังไง สุนทรภู่ก็ทำการฉีกหน้าทันทีว่าเฮ้ยคำเนี้ยไม่ดีเลยคำนี้แปลว่าอะไรไม่เห็นชัดเจนเลยต้องเป็นแบบนี้สิถึงจะดีแล้วสุนทรภู่ก็แก้ใหม่ ต่อหน้ารอสองนะซึ่งมีรอสามนั่งอยู่แบบหน้าเสียๆตรงนั้นทำให้รัชกาลที่สามนะดูโง่แล้วก็แย่มากค่ะก็เลยแบบเกิดความเกลียดชังฝังใจนะคะเหมือนมีตอนนึงที่เราเคยได้ยินกันนะ ที่เขาบอกว่าน้ำใสอ่ะตอนนั้นเนี่ยรอสามซึ่งตอนนั้นเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะแต่งว่าน้ำใสไหลเย็นแลเห็นตัวแหวกว่ายกอบัวอยู่ไหวๆนะคะตอนรอสามมาคุยกับสุนทรภู่สุนทรภู่บอกดีอันนี้คือดีเจ๋งโอเคเรียบร้อยแต่พอมา present ต่อหน้ารอสองเนี่ยไม่รู้ว่าจงใจฉีกหน้าหรือเกิดพุทธิปัญญาต่อหน้าพระที่นั่ง ก็ตอบไปว่าอืมกลอนนี้เห็นตัวอะไร ไม่ดีไม่ชัดและสุนทรภู่ค่ะก็แก้ใหม่ว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแหวกว่ายไปมาน่าเอ็นดู คือมันดูดีกว่ากันมากอ่ะก็ต้องยอมรับว่าดูดีกว่ามากรัชกาลที่สามเนี่ยเลยแค้นมากนะคะ พี่คิดว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นบทเรียนหนึ่งที่ล้ำค่ามากเพราะนอกจากภาษานะที่ท่านสุนทรภู่เนี่ยได้ฝากผลงานให้เป็นมรดกที่รุ่นหลังเนี่ยได้ชื่นชมแล้วนะคะแล้วก็เป็นแบบเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของแบบประเทศเราเนี่ยชีวิตบั้นปลายของท่านเนี่ยก็ยังเป็นบทเรียนที่สั่งสอนพวกเราเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากกว่าสองร้อยปีนะ พี่อยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังค่ะว่าจริงๆเราเด่นได้เก่งได้แต่ต้องแบบที่อยู่เป็น เพื่อไม่ให้โดนหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานหมั่นไส้เอานะคะ เราเรียนรู้จากบทเรียนที่ล้ำค่าของคนอื่นเนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้เราต้องทำผิดซ้ำและเจ็บปวดโดยไม่จำเป็นนะคะ ถ้าคุณอยากจะก้าวหน้าต้องมีทั้งเพื่อนดันและนายดึง ถ้าคุณเป็นคนเก่งแบบใจกว้าง เชื่อว่าคุณจะไปได้เร็วและไปได้ไกลมากกว่าที่เคยค่ะ ถ้าดังนั้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเออยังไม่ได้โดดเด่นเรื่องอะไรเลยอะไปฟัง episode ที่แล้วว่าเฮ้ยแล้วเราจะเลือกเรื่องที่เราโดดเด่นหรืออยากทำให้โดดเด่นเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง และถ้าตอนนี้คุณโดดเด่นอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว ถ้าเรื่องนี้ใครๆก็ต้องนึกถึงคุณ ลองสำรวจตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างเพิ่มดูอีกสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เราเป็นยังไง มีส่วนไหนที่เราจะปรับปรุงได้ เพื่อให้เป็นคนเก่งในแบบที่เพื่อนและนายยอมรับ ถ้าใครคิดว่าสิ่งที่พี่เล่าให้ฟังน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ หรือถ้าใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะใน episode หน้า เรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ one percent solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพี่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ